สวัสดีค่ะ วันนี้ครูบุ๊กจะมาสอนทำกระทงจากผักกาดหอมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเตรียมหยวกกล้วยหุ้มด้วยใบตองเพื่อความสวยงามนะคะ จากนั้นเราจะนำผักกาดหอมดึงออกจากต้นเป็นใบๆค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใช้กรรไกรตัดโคนหรือส่วนล่างของผักกาดหอมออกนะคะ เพื่อนๆจะซ้อนทั้งสองใบแล้วติดลงไปในกระทงก็ได้ หรือเพื่อนๆจะทำทีละใบนะคะ เหมือนในคลิปก็ได้ โดยวิธีการทำคือเราจะพับด้านซ้ายและด้านขวานะคะ ของผักกาดหอม ให้เพื่อนๆนะคะ ใช้กรรไกรตัดโคนของผักกาดหอมนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็นำนะคะมาติดบนหยวกกล้วย ทำแบบนี้นะคะ วนไปเรื่อยๆ จนผักกาดหอมเนี่ยติดครบรอบกระทงค่ะเมื่อติดครบรอบกระทงนะคะ ผักกาดแก้วเนี่ยก็จะบังหยวกกล้วยของเราจนมิดค่ะ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้เพื่อนๆติดชั้นที่สอง ชั้นที่สาม เพิ่มเติมได้นะคะ เหมือนในคลิปวิดีโอเลย โดยวิธีการติดผักนั้นก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะใช้กรรไกรนะคะ ตัดโคนของผักออก และจะพับด้านซ้ายด้านขวานะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ลวดหรือไม้กัดค่ะ กัดลงบนกระทง เพื่อยึดตัวผักกาดหอมกับตัวหยวกกล้วยให้ติดกันค่ะ นอกจากผักกาดหอมแล้วเพื่อนๆยังสามารถเปลี่ยนเป็นผักกาดแก้ว กรีนโอ๊ก เรดโอ๊ก หรือผักสลัดชนิดต่างๆที่เพื่อนๆมีความชื่นชอบได้ตามต้องการเลยค่ะต่อไปจะเป็นวิธีการสอนทำดอกไม้จากแตงกวาและมะเขือเทศนะคะ ก่อนอื่นเลยเราใช้ช้อนนะคะ ฟักไส้ของแตงกวาออก ทำเขาเบาๆนะคะ เดี๋ยวเขาช้ำแล้วจะทำให้ดอกไม้ของเราไม่สวยค่ะ จากนั้นเราจะแบ่งแตงกวาออกเป็นสี่ส่วน โดยใช้มีดนะคะ ผ่าลึกลงไปถึงด้านล่าง และเหลือบริเวณด้านล่างไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนค่ะ เพื่อให้กลีบดอกนั้นยังมีความชิดติดกันอยู่ เหมือนกลีบดอกไม้ และใช้มีดกรีดขอบจากทางด้านซ้ายด้านขวา ให้เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมเหมือนดอกไม้ค่ะ จนครบทั้งสี่ด้านเลยนะคะ จากนั้นเราจะเก็บรายละเอียดเล็กน้อยเพื่อตกแต่งกลีบดอกไม้ของเราให้สวยงามค่ะ เมื่อได้ตามต้องการแล้วนะคะ ให้ใช้มือด้านหนึ่งจับกลีบดอกไว้ และใช้มีดนะคะ เจาะให้เป็นสามเหลี่ยมตามรูปทรงกลีบดอก ระวังอย่าให้ขาดนะคะ ทำแบบนี้ครบทั้งสี่ด้าน และใช้นิ้วมือดันกลีบเกสรด้านในเข้าไปค่ะ ก็จะได้ดอกไม้จากแตงกวาค่ะ ต่อไปจะเป็นการทำดอกไม้จากมะเขือเทศนะคะ ใช้มะเขือเทศหนึ่งลูก กรีดสลับฟันปลาเป็นสามเหลี่ยม จนครบรอบทุกด้านค่ะ ข้อควรระวังคือกรีดให้แต่ละกลีบเนี่ยมีความลึกจนตัดขาดกันนะคะ ทำจนครบรอบด้านเลย จากนั้นเราจะดึงออกค่ะ เป็นอันได้ดอกไม้ค่ะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ ใช้มีดแทงเข้าไปด้านในของมะเขือเทศ ให้เป็นลักษณะสามเหลี่ยม หรือสลับฟันปลานั่นเองค่ะ จนครบรอบด้าน จากนั้น เราก็จะดึงมะเขือเทศทั้งสองฝั่งออกจากกัน เมื่อเราเตรียมดอกไม้ของเราเสร็จแล้วให้เพื่อนๆนะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันหรือไม้เสียบลูกชิ้น เสียบเข้าไปใต้ดอกไม้ของเรา ทำเป็นก้านค่ะ แล้วปักลงบนกระทงตกแต่งให้สวยงาม หรือใช้ดอกไม้อื่นๆมาประกอบ ประดับเพิ่มตามความชอบได้เลยค่ะ ตกแต่งธูปและเทียนให้สวยงาม จากนั้นนำมาปักเพียงเท่านี้ เราก็จะได้กระทงที่ทำจากผักกาดหอม ดอกไม้แกะสลัก ง่ายๆ พร้อมไปลอยกระทงกันแล้วค่ะ